ต้องกางแขนจับ ก็ถือว่า ก็น้องก็น่ารักดีครับก็ใช้ได้อยู่ ถือว่าพัฒนาได้พอสมควร ถามว่าเป็นงานยากไหม3 วันก็ยากพอสมควรอยู่ ก็พยายามที่จะสอนทักษะหรือ action ที่มันถูกต้องให้น้องไป
เหลืออีกรอบนึง
อีกรอบนึงเร็ว อีกรอบนึง เร็ว
หนูขอพัก
ฮะ
มือสั่นหมดแล้วอะดูดิ
เดี๋ยวจำท่ากระโดดเสิร์ฟแล้วกัน
เด็กหญิงท้อแท้ กับเจ้าชายเย็นชา แต่กลับมาใหม่ เสิร์ฟอย่างเงี้ยเสิร์ฟมาฝั่งเนี้ย
แล้วเราไม่ซ้อมอ่ะ
อะไรนะ
เราไม่ซ้อม
สวัสดีค่ะวันนี้เพิร์ทรับบทเป็นพิธีกรในวันนี้นะคะที่ดู ทุกคนซ้อมเบื้องหลังภาพยนตร์เรื่อง